รีวิวโรงแรมไต้หวันที่มีบุฟเฟ่ชาบูเป็นอาหารเช้า พิกัดอยู่ย่านซีเหมินติง ย่านท่องเที่ยวสุดฮิตกลางกรุงไทเปประเทศไต้หวัน เรามากับแพ็กเกจสกายฟันเริ่มต้น 8,500 ได้ตั๋วเครื่องบินและที่พัก สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย และครั้งนี้เที่ยวตกมันจะมารีวิวโรงแรม Hotel PaPa Whale โรงแรมทำเลดีเดินทางง่ายไม่ไกลจากรถไฟฟ้าแถมยังอยู่ใจกลางย่านซีเหมินติง ย่านของกินของช็อปชื่อดัง เข้ามาเช็คอินก็คือว้าวเลยล็อบบี้ตกแต่งสวย พื้นที่ไม่แออัดด้วยนะคะ มีมุมพื้นที่ส่วนกลางไว้นั่งเล่นอ่านหนังสือได้อีกด้วย เดี๋ยวพาไปดูโซนห้องพักกันต่อค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างกางกระเป๋าเดินทางได้2ใบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งเป็นสัดส่วน ปลั๊กไฟก็ใช้แบบเมืองไทยเลยนะคะ แล้วเขายังมีห้องซักผ้าอบผ้าแบบหยอดเหรียญอีกด้วยนะ ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นยังมีเลย มาดูในส่วนบุฟเฟ่อาหารเช้ามีอาหารให้เลือกหลายแบบ ที่เราชอบมากจะเป็นบุฟเฟ่ชาบู เขาจะมีหม้อเล็กๆให้เราเลือกตักได้เองเลยค่ะ ของส่วนใหญ่จะเป็นเส้นผักแล้วก็ลูกชิ้น จากนั้นก็เติมซอสและน้ำซุปแล้วเอามาต้มที่โต๊ะกินแบบหม้อส่วนตัวเลยค่ะ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะ แล้วก็ยังมีเมนูอาหารไต้หวันอื่นๆอีก เครื่องดื่มกาแฟขนมปังผลไม้คือมีครบ แล้วสายช็อปสายกินก็ต้อง love เลยค่ะ เพราะจากโรงแรมเดินไปย่านซีเหมินติงคือนิดเดียวเองอะได้ไปลองทั้งบะหมี่อาจง ชานมเจ้าดัง เค้กไข่ไต้หวัน สตรีทฟู้ดก็มีเพียบค่ะ แต่แนะนำอย่าเพิ่งจ่ายตังค์นะคะ เพราะถ้าเทศกิจมารถจะวิ่งหนีแบบนี้เลย ใครกำลังจะไปไต้หวันแนะนำพักที่นี่เลยนะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แพ็กเกจ 8,500 ได้ทั้งตั๋วเครื่องบินและที่พัก เดินทางได้ถึง 30 พฤศจิกายนเลยค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าจองได้ถึงแค่ 30 กันยายนนี้เท่านั้น